ท่านมัลลิกาเชิญนะ5 นาทีแล้วก็ไปท่านลีลาวดีนะเชิญ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะคะดิฉันนางสาวมัลลิกาจิรพันธ์วานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคภูมิใจไทย ขออนุญาตร่วมแสดงความคิดเห็นในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะเพราะว่า ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยอนุมัติคณะท่านรัฐมนตรีนะคะมีอำนาจกู้เงิน กำหนดให้สำนักงานบริหารหนี้สาธารณะเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ดำเนินการสำหรับการบริหารและ จัดการการกู้เงินการเบิกจ่ายเงินกู้การชำระหนี้ โครงการทั้งหมดนะคะที่อยู่ในเอกสารเนี่ยท่านสมาชิกหลายๆท่านดูนะคะทุกคนเท่าที่ฟังจากเมื่อวานถึงวันนี้ที่ผ่านมาก็ส่วนใหญ่จริงๆเลยเนี่ย สนับสนุนนะคะท่านประธาน การกู้เงินก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะค่ะ แต่ว่าการกู้นั้นหมายถึงว่าเราเนี่ยกำลังจะเอาเงินในอนาคตนะคะมาใช้ก่อน และสิ่งสำคัญก็คือจะต้องดูกำลังของตัวเอง แล้วก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เวลาที่ท่านประธานหรือว่าเพื่อนสมาชิกนะคะลงพื้นที่เนี่ยเรามักจะพบกับชาวบ้านนะคะซึ่ง พี่น้องประชาชนมักจะบอกเราบอกว่าเขาอยากให้เราเนี่ยหางบประมาณมาทำถนนเส้นนั้นมาทำถนนเส้นนี้ แล้วก็บอกว่าน้ำที่บ้านเขาไม่พอใช้ระบบประปาของเขาไม่ดีเลยนะคะน้ำจะกินน้ำจะใช้ไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว มากกว่ารถไฟความเร็วสูง อยากจะบอกว่าลพบุรีก็ได้รับโครงการนะคะที่อยู่ในเล่มนี้เนี่ย 16,000 กว่าล้าน เป็นรถไฟทางคู่สายลพบุรีปากน้ำโพ ท่านประธานทราบไหมคะ ทางสนขเนี่ยลงไปชี้แนว ผ่านบ้าน นายคนนี้ผ่านที่นานายคนนั้น ปรากฏว่าเจ้าของที่โดนนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ ก็ต้องมีการมาสำรวจกันใหม่ โชคดีนะคะท่านประธานน้ำท่วมค่ะ ปรากฏการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมาของจังหวัดลพบุรี ทราบว่าทางสนขเนี่ย ยกระดับทางรถไฟขึ้นเอาไว้บน ถนนนะคะยกระดับไปอีกประมาณ30 เมตรถ้าที่ฉันจำไม่ผิดนะคะ ชาวบ้านโล่งอกค่ะเพราะว่าไม่ต้องโดนผ่านบ้านเขา อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะ นำเสนอกับคณะรัฐบาลนะคะว่าบางโครงการท่านถามเขาแต่บางโครงการท่านบอกว่าท่านยังไม่ได้ถามยังไม่ได้สำรวจก็ต้องฝากเอาไว้นะคะว่าถามชาวบ้านสักนิดนึงเพราะว่า วันนี้เนี่ยกู้เงิน2 ล้านล้านเนี่ย เราเนี่ยรับมอบอำนาจเข้ามาในเรื่องนี้หรือเปล่า แต่ว่าเวลาเป็นหนี้เป็นหนี้เท่ากันนะคะกู้เงิน2ล้านล้านต้องใช้ระยะเวลา50ปี นานมากท่านประธาน แต่ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ที่ท่านเห็นด้วยนะคะกับการพัฒนาประเทศเห็นด้วยกับการที่คณะรัฐบาลนั้นจะทำการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่ง แล้วก็ชื่นชมในความคิดนะคะที่กล้าคิดแล้วก็กล้าตัดสินใจที่จะกู้เงินในยอดเงินอันนี้ แต่ดิฉันมีความเป็นห่วงค่ะท่านประธาน เรากู้เงิน2ล้านล้านบาทเป็นจำนวนเงินที่มากมายมหาศาลแล้วก็มีความรู้สึกว่า เราใช้จ่ายเกินตัว เราเห็นตัวอย่างนะคะหลายๆประเทศที่กำลังประสบกับปัญหาเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นสเปนอิตาลีหรือว่าไซปรัสนะคะแล้วก็จากรายงานเนี่ย บอกว่ายอดขาดดุลการค้าของไทยในเดือนกุมภาที่ผ่านมานะคะ ขาดดุล 53.3 พันล้านบาท เนื่องจากว่าการส่งออกลดลง จากความผันผวนของเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะสหรัฐและญี่ปุ่นซึ่งเป็นตลาดส่งออกหลักของไทย รวมถึงผลการผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน และการปรับตัวแข็งค่าของเงินบาท โดยเฉพาะสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตรนะคะลดลงสูงสุดถึง 13.5% ในส่วนตรงร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ดิฉันเองอยากจะขอนำเสนอนะคะว่า บางโครงการเนี่ย ไม่ต้องทำพร้อมกันหมดแล้วก็ต้องให้เสร็จใน7ปี อยากจะให้ทดลองทำเป็นบางโครงการบางโครงการอยากให้เอกชนนะคะมาร่วมทุนอย่างเช่นโครงการ ทางหลวงพิเศษบางใหญ่ นครปฐมกาญจนบุรีเนี่ยจริงๆเลยมีบริษัทเอกชนสนใจนะคะที่จะมาลงทุนร่วมก็อยากจะนำเรียนท่านรัฐมนตรีนะคะบอกว่า เราไม่จำเป็นนะที่จะต้อง สร้างแล้วก็เป็นของเรานะคะเราอาจจะมีเงื่อนไขพิเศษตกลงกันนะคะว่าวินวินกันทั้งสองฝ่ายนะคะประเทศก็ได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็ไม่ต้องมาเป็นกู้เงินมากมายขนาดนี้นะคะ แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะเรียนให้คณะรัฐบาลทราบก็คือว่า ข้อคิดเห็นต่างๆที่นำมาพูดกันในสภา ทุกคนมีความตั้งใจนะคะอยากให้ประเทศชาตินั้นเจริญอยากเห็นความเจริญของคนควบคู่กันไปด้วย วันนี้เราพูดกันถึงแต่เรื่องของวัตถุนะคะเรามีรถไฟความเร็วสูงเรามีรถไฟทางคู่เรามีท่าเรือน้ำลึก ฝากนิดนึงค่ะท่านประธาน พัฒนาคน พัฒนาการศึกษา พัฒนาระบบข้าราชการไทย สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะเกิดการควบคู่ไป ถ้าคนเราเข้มแข็งชุมชนเราเข้มแข็งประเทศชาติเราก็เข้มแข็งนะคะ สุดท้ายนี้ก็ ต้องขออนุญาตนะคะที่จะต้องสนับสนุน คำอภิปรายของท่านปุรชัยขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านนะคะว่าถ้าหากว่าท่านคณะรัฐบาลจะทำร่างพรบฉบับนี้จริงๆแล้วเนี่ย ก็อยากจะให้คณะรัฐมนตรีชุดนี้นะคะรับผิดชอบในหนี้สินที่จะเกิดขึ้นเป็นกรณีพิเศษนะคะ